สวัสดีครับ So, guten Morgen aus Bangkok. ไหนไลฟ์สดแบบ อยู่ๆก็อยากไลฟ์ขึ้นมานะครับ ขับรถ Ich bin gerade auf dem Weg ähm, zur Arbeit heute. Heute ist der Freitag นะครับ วันนี้วันศุกร์แล้ว der neunzehnte Februar zweitausendeinundzwanzig ไลฟ์สดไม่นานนะครับ ไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่ก็ทำอะไรดี ขับรถเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรทำเนาะ กว่าจะถึงไลฟ์สดแล้วกันเอ่ออ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังหนึ่งรอบ A B C สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y und Z und Z und Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y und Z und Z und Z นะครับ สวัสดีครับผม Guten Morgen สวัสดีตอนเช้านะครับ อ่า Liebe Grüße aus Bangkok นะครับ จากกรุงเทพนะไลฟ์สดส่งตรงมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ครูก็ลงจากทางด่วนแล้ว มาอยู่ภาคพื้นดินแล้วครับ ตอนนี้เมื่อกี้อยู่บนทางด่วนอยู่ ตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้ายนะครับ จะผ่านหน้าหัวลำโพง แต่พวกเราอาจจะไม่เห็น เพราะกล้องไม่ได้แพนไปด้านหน้าเนาะ so โหวันนี้รถน้อยมาก Es gibt wenig heute, relativ wenig Autos heute hier. Komisch แปลกมาก ปกติจะมีมากกว่านี้นะครับ Normalerweise es gibt mehr Autos als heute. ค่อนข้างน้อยก็จะใช้คำว่า relativ wenig นะครับ เป็น relative นะครับ เป็น relativ เนี่ย ถ้าเราใช้เป็นนะ จะเท่มากเลย เพราะว่ามันมันจะแปลว่าค่อนข้างนะครับ รากศัพท์ก็คือมันมันคล้ายๆกับเปรียบเทียบกันแล้วกับกับ normalerweise ประมาณนี้โดยทั่วไปแล้วมันเป็นยังไง แล้ววันนี้มันเป็นยังไง ใช้คำว่า relativ ตาม อยู่ด้านหน้าของคำ adjective ได้เลย อย่างเช่นถ้าบอกว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ถ้าเทียบกัน ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ Das Wetter ist heute relativ gut. Es ist relativ uh, kalt heute. Es ist relativ kühl นะครับ เมืองไทยอาจจะไม่ถึงขั้น kalt อาจจะแค่ kühl นะครับ เย็นๆนะครับ ไม่ถึงขั้นหนาว อย่างนี้เป็นต้น อ่า ตอนนี้ด้านขวามือครู rechts von mir ist der Hauptbahnhof Bangkoks. Sehr berühmt ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นานมาก ได้ข่าวว่าอีกไม่นานเขาก็จะเลิกใช้แล้ว แล้วก็คิดว่าอาจจะเอาไปทำเป็น Museum นะพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ตามที่ข่าวลือหรือเปล่านะครับ so links von mir นะครับ ด้านซ้ายครูเราอาจจะไม่เห็นอีกครูก็พูดไปเรื่อยเนาะ เป็น Kanal Wasserkanal เป็นคลองนะครับนะเป็น Kanal Es gibt auch einen Namen ของชื่อนะชื่อคลองคลองชื่อว่าคลองผดุงกรุงเกษมคลองนี้น่าจะเป็นคลองขุดนะครับ น่าจะจ้างคนจีนสมัยสมัยไหน น่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้ามั้ง จ้างขุดเหมือนกัน สมัยทำถนนเส้นแรกๆนะครับ เส้นแรกๆ ถนนเส้นแรกของประเทศไทย ชื่อถนนเจริญกรุงไหม มีใครทราบบ้าง Ich bin nicht sicher. Aber ich bin so etwas informiert, dass die erste Autostraße in Bangkok oder in Thailand überhaupt ist Charoen Krung Straße. Muss man nachschauen. Ich bin nicht sicher. ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ วันนี้ตอนเช้า วันนี้วันศุกร์แล้ว Wie geht es euch? สบายดีกันไหมครับ Mir geht es gut. Mhm. Mir geht es gut. Dankeschön. So. อ๋อ เมื่อกี้ก็คือครูขับรถมาแล้วก็กำลังนึกว่ากำลังนึกถึงเรื่องของ verb นะครับ verb ที่มีอยู่หลายตัวเยอะมากเลย แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเออไลฟ์สดคราวที่แล้วครั้งที่เจ็ดเนาะครั้งที่เจ็ดที่ผ่านมาครูพูดว่า verb ที่มีการเปลี่ยนเสียงในรากศัพท์ในรากศัพท์ อย่างเช่นยกยกตัวอย่างก่อน อย่างเช่นคำว่า machen แปลว่าทำ M A C H A N machen แปลว่าทำตัด A N ทิ้งก็จะเหลือ M A C H M A C H สี่ตัวนี้แหละ vier Buchstaben ตัวนี้เขาเรียกว่ารากศัพท์รากศัพท์ รากศัพท์บอกความหมายนะครับ A N ตัวท้ายไม่ได้บอกอะไรสามารถตัดทิ้งได้ ทีนี้พอ M A C H รากศัพท์ตัวนี้บอกความหมายว่าทำแปลว่าทำแปลว่าทำรากศัพท์เนี่ยมันจะมีสระอยู่แน่นอน สระคำว่า machen ก็คือสระ a M A C H นะครับ ช่อง สอง จะเป็น machte ช่อง สาม จะเป็น mach อ่าจะเป็น gemacht เวลาเราเรียนคำศัพท์ใหม่ๆ โดยเฉพาะ verb เราก็จะท่อง สาม ช่อง machen machte gemacht machen machte gemacht หรือว่าคำว่าฟัง hören hören hörte gehört อย่างนี้เป็นต้น ich höre ich hörte เมื่อวาน ich habe gehört ฉันได้ยินแล้ว ฉันได้ฟังแล้ว ich mache ฉันทำตอนนี้ ich machte ฉันทำเมื่อวานนะครับ จะมีเสียง t เพิ่มเข้ามาคือ te นะครับ แล้วก็ถ้าฉันได้ทำเสร็จแล้วส่วนใหญ่จะใช้ perfect ich habe schon gemacht ich habe schon gehört ich habe schon gesprochen อ่า gesprochen เป็น verb ช่อง สาม เนาะ so มาจากคำว่า sprechen เวลาท่อง สาม ช่องของ sprechen ก็จะเป็น sprechen sprach gesprochen นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์สดว่าค่าเวลาเล่นๆทำทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ว่างมาก จริงๆก็ ich bin gerade beim Autofahren aber das geht นะครับ ich habe zwei Hände frei ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีอันตรายนะครับ so กำลังนึกว่านึกได้ว่าครูบอกไปว่า verb ที่มีการเปลี่ยนเสียงกริยา สาม ช่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะเป็น verb ที่ใช้ในชีวิตประจำวันซะเยอะเหมือนกันนะครับ เหตุผลก็คือถ้าเราไปเปลี่ยนเสียงของ verb สมมติว่ามีคนเยอรมันเนาะตอนที่เขาคิดภาษาขึ้นมา ถ้ากริยาที่เปลี่ยนเสียงแล้ว ใช้ไม่บ่อยอีก ก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนเยอรมันในการที่จะจดจำแน่นอน แต่พอเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องพิสูจน์ว่าถ้าเราใช้บ่อยๆ เราจะสามารถจำได้ เช่นเดียวกับคนเยอรมันเป็นต้น เรามาดูกันว่า im Alltag ในชีวิตประจำวันคนเยอรมันใช้ verb ตัวไหนบ่อยบ้าง และมันมีการเปลี่ยนเสียงบ้าง ตัวตัวแรกเลยนะ ถ้าย้อนกลับไปเลยเมื่อคืนก็คือเรานอนใช่ไหมคำว่า schlafen schlafen แปลว่านอนนะครับ กริยาช่องสองของ schlafen คือ schlief นะ เปลี่ยนสระอาของ laugh เป็น lief e a นะครับ จากสระอาเป็นสระ e แต่เขียนด้วย สองตัวนะ เป็นสระผสมคือ e กับ a e a นะ สระ e สระ e ออกเสียงยาวนะครับ so schlafen ช่องสอง schlief ช่องสาม geschlafen ich schlafe ฉันนอน ich schlief gestern ฉันนอนเมื่อวาน ich habe geschlafen ฉันนอน ฉันได้นอนแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ich habe gut geschlafen ฉันนอนหลับดีเลย อย่างนี้เป็นต้น โอเค so นั่นคือคำว่านอน ทำทุกวันไหม jeden Tag wir schlafen jeden Tag แล้วก็ verb กริยาสามช่องของ schlafen มีการเปลี่ยนเสียงนะครับ เห็นไหมเป็นข้อพิสูจน์ เราต้องกินทุกวันตัวที่สองนะที่ครูนึกนึกอะไรได้ครูก็จะพูดไปเรื่อยนะ ตัวที่สองคือคำว่ากิน essen essen aß gegessen เห็นไหมช่องที่สองถ้าบอกว่าเมื่อวานไปกิน เอ็ม เค มาสมมุติ gestern aß ich in im Restaurant M K เอาหรือว่าจะพูดว่า im M K Restaurant ก็ได้ zusammen mit meinen Kindern อย่างนี้เป็นต้น โอเค mit Kindern โอเค mit Freunden mit Kollegen ได้หมดนะครับ จาก essen ก็จะเป็น aß นะครับ ich esse ฉันกิน Ich aß ฉันกินเมื่อวานหรือว่าเมื่อในอดีตนะครับ เรียกว่า im Präteritum นะครับ เป็น tense ที่เราเรียกว่า im Präteritum แต่ถ้าแค่จะบอกว่าฉันกินแล้วก็จะใช้ perfekt Ich habe schon gegessen Ich habe schon gegessen นะครับ ก็คือกิน เห็นไหมนอนทุกวัน jeden Tag das machen wir Essen auch machen wir auch jeden Tag นะครับ ก็เป็น verb ที่มีการเปลี่ยนเสียง อะไรอีกที่ทำทุกวันและมีการเปลี่ยนเสียง อย่างเช่นตอนนี้เลยครูทำอะไรอยู่ Was mache ich gerade แน่นอนครับ ตอนนี้ครูกำลัง Autofahren ขับรถทุกวัน คนที่ไม่ขับรถเองก็จะเรียกว่าเดินทางนะครับ อย่างเช่น mit der U-Bahn fahren mit dem Zug fahren mit dem Bus fahren อือฮึเรียกว่าเดินทางอ่ะอยู่ในเอ่อ in Europa เนาะอาจจะมี Straßenbahn นะ Ich fahre mit der Straßenbahn นะครับ ฉันนั่งรถรางเท่มากนะครับ สมัยก่อนบ้านเราก็มีนั่งรถราง แต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วเกิดไม่ทันนะครับ Also ทีนี้ fahren ทำทุกวันทำบ่อยเหมือนกัน บางวันอาจจะไม่ได้ทำแต่เรียกได้ว่าทำบ่อยนะครับทำบ่อย fahren นะครับ ช่อง สอง ก็จะเป็น fuhr ช่อง สาม ก็กลับมาเป็น gefahren เสียงมีการเปลี่ยนแน่นอนในรากศัพท์ fahren fuhr gefahren Ich fahre นะ Ich fahre gerade zur Arbeit ตอนนี้ฉันกำลังขับรถไปที่ทำงาน หรือว่าถ้าเป็นพูดอดีตนะ im Präteritum ก็จะเป็น ich fuhr นะครับ fuhr ออกเสียงว่า fuhr บางคนอาจจะงงนะครับ รากศัพท์คือตัว f ตัว h และก็ตัว r สระ a จาก fahren ถูกเปลี่ยนมาเป็นสระ u แล้วนะครับ ก็กลายเป็น fuhr โอเค fuhr ส่วนช่อง สาม กลับมาเป็น gefahren นะครับ ถ้าบอกว่าฉันได้ขับรถ ก็จะใช้ ich habe das Auto gefahren ฉันได้ขับรถ โอเค แต่ถ้าบอกว่าฉันได้เดินทางไปไหน มีการเคลื่อนที่จะใช้ ich bin ich bin von hier dorthin gefahren นะจากที่นี่ไปที่นู่นนะครับ จะใช้ ich bin gefahren อย่างนี้เป็นต้นนะครับ so เห็นไหมสามตัวแล้ว schlafen ทำทุกวันเปลี่ยนเสียง schlafen schlief geschlafen อ่า essen essen aß gegessen นะ essen ก็ทำทุกวันนะครับ was noch was noch um einen kleinen Moment กิน กินทำทุกวันมีการเปลี่ยนเสียง trinken ทำทุกวันแต่ไม่เปลี่ยนเสียงนะ เออเปลี่ยนไหมอ่ะเปลี่ยน trinken trank getrunken เห็นไหมดื่มทั้งกินทั้งดื่มนะเปลี่ยนเสียงหมดเลย เป็นเหตุผลว่าเขาก็เลยจำได้ เพราะเขาใช้ทุกวันนะครับ ใช้ทุกวัน Also ich trinke ich trank ich habe getrunken นะครับ ดื่มน้ำนะไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนทำเสร็จแล้วก็อยู่ที่เดิมนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ ich bin ใช้ ich habe ich habe getrunken ich habe Kaffee getrunken อย่างนี้เป็นต้นนะครับ so อ่ะกินดื่ม ดื่มทำทุกวัน นั่งทุกวันแม่นั่ง นั่งกับยืนอ่ะอีก สองตัวแล้วกันนะ ครูถึงที่หมายแล้ววันนี้ อ่ะ sitzen ทำทุกวัน sitzen แปลว่านั่งนะครับ sitzen saß gesessen Ich sitze gerade im Auto ตอนนี้คุณนั่งอยู่ในรถยนต์ Ich saß äh, gestern bei der Besprechung neben dir อ่าเมื่อวานฉันนั่งอยู่ในที่ประชุมนะข้างๆกับเธอโอเค neben dir Ich saß gestern S R แล้วก็ S Z นะครับจาก sitz นะ T Z ก็มีการเปลี่ยนเป็น S Z ได้นะครับเพราะเป็นเสียง z เหมือนกันนะครับฉันนั่งเสร็จแล้ว ich habe gesessen นะครับหรือว่า ich bin เดี๋ยวนะนั่งนั่งเคลื่อนที่ไหมนั่งไม่เคลื่อนที่เนาะน่าจะเป็น ich habe ich habe gesessen อย่างนี้เป็นต้นโอเคฉันนั่งแล้วแล้วก็ยืนยืนทำทุกวัน stehen แปลว่ายืน ich stehe นะครับช่องสอง ich stand นะครับ stand s t r n d นะครับช่องสามก็ ich habe gestanden ฉันยืนขึ้นอย่างนี้ฉันยืนฉันได้ยืนอย่างนี้เป็นต้นโอเคทำทุกวันเสียงมีการเปลี่ยนสรุปห้าตัวนะวันนี้ทำทุกวันอย่างน้อยๆได้ประโยชน์ um schlafen ทำทุกวัน schlafen schlief geschlafen หนึ่งตัวละตัวที่สอง essen aß gegessen นะครับตัวที่สาม trinken trank getrunken นะครับตัวที่สี่ sitzen saß gesessen ตัวที่ห้า stehen stand gestanden นะครับนะห้าตัวเนาะอ๋อหกตัวเลยมั้งมี fahren แถมมาด้วย fahren ก็คือ fahren fuhr gefahren อืมเห็นไหม verb ที่ทำบ่อยๆในชีวิตประจำวันเราลองลองนึกเนาะมันจะได้จำได้เพราะเราใช้ทุกวันนะเราใช้ทุกวันอืมเข้ามาในอาคารจอดรถแล้ววันนี้วันนี้มาประชุมโสมืดนิดนึงนะครับหวังว่าพวกเราคงจะจำได้เนาะเป็นการตอกย้ำนะครับว่าที่คุณไลฟ์ไปว่ามันมีตัวอย่างแล้วลองนึกไปนึกดูในประจำวัน verb ที่ใช้บ่อยๆและมีการเปลี่ยนเสียงมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง so มืดแล้วมืดแล้วตอนนี้อ่าเปิดไฟนิดนึงเออจะได้มองเห็นหน้าอืม Ich suche einen Platz นะครับ einen Parkplatz ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนอ่าฮะ so มาช่วยกันนึกเนาะว่ามีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวถ้าคุณนึกออกเดี๋ยวคุณจะบอกตอนนี้กำลัง concentriere เกี่ยวกับการหาที่จอดรถอยู่อืมแล้วก็พยายามใช้สมองอีกซีกหนึ่งในการหาอยู่ว่ามี verb ตัวไหนอีกบ้างในชีวิตประจำวันที่ใช้บ่อยอ่าคำว่าพูดไงที่ตอนตอนนี้คุณกำลังทำอยู่ sprechen พูดทุกวัน sprechen sprach gesprochen ช่องสองคือ sprach เปลี่ยนสระเอของ sprechen เป็น brach และช่องสามก็คือ ich habe gesprochen ทำทุกวันนะเห็นไหม verb ที่ทำทุกวันมันก็เลยจำได้เพราะเราใช้บ่อยๆอืมมีอะไรอีกเนาะ was noch คิดไหมคิดทุกวันไหม แน่นอนคิดทุกวันคิดคือ denken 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 ช่องสองกลายเป็น dachte มีการเปลี่ยนเสียง แล้วก็เปลี่ยนพยัญชนะเยอะเลยตัวนี้นะครับสงสัยคิดมากก็เลยเปลี่ยนเยอะเลยนะครับ so denken dachte gedacht denken dachte gedacht แปลว่าคิดนะครับภาษาอังกฤษคือ to think อ้าวเอียงเลยเอียงเลย ไม่เป็นไรเอาไหมอ่ะ good ich denke ich dachte ich habe gedacht อย่างนี้เป็นต้นนะครับ so สามตัว มีการเปลี่ยนเสียงอ่ะไม่ใช่สามตัวสามช่องนะครับสามช่อง อืมมีอะไรอีกบ้าง สวัสดีตอนเช้านะครับ Guten Morgen aus Bangkok ไลฟ์สดกันในรถเลยนะครับ ถูกไหม อุปกรณ์มี ก็ไม่ได้ professional มาก ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าหลักหลักหลักๆก็คืออยากจะสื่อสารกับพวกเรานะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์นะครับ so ทุกที่ทุกเวลาถ้าเรามีมือถือนะ เรามีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถสื่อสารกันได้นะครับ เราก็สามารถเรียนรู้กันได้นะครับ lernen lernte gelernt อ่า lernen lernte gelernt lernen แปลว่าเรียน ไม่มีการเปลี่ยนเสียง แสดงว่าไม่ได้ทำทุกวันเหรอ ไม่ใช่นะ <laughs> lernen ไม่ได้เปลี่ยนเสียงงั้นไม่ต้องเรียนทุกวันอืมก็ไม่ต้องเรียนทุกวันก็ได้เดี๋ยวจะเครียดนะครับ แต่ก็ขยันขยันเรียนกัน Also ich habe noch nicht gefunden Parkplatz Parkplatz อ่าได้แล้วโชคดีมากเลย Super อ่า rückwärts fahren ตอนนี้จะถอยหลังนะครับ ถอยหลังเราเรียกว่า rückwärts R U C K แล้วก็ wärts V A Umlaut R T แล้วก็เติม S rückwärts นะครับ rückwärts fahren โอเค ถอยหลังเข้าซองนั่นเอง ที่เยอรมันเนาะเขาจะต้องถอยหลังเข้าซองนะครับ เวลาสอบใบขับขี่ Also gut fahren vor gefahren โอเค มีใครร้องเพลงทุกวันไหมร้องเพลงก็เพิ่งนึกได้ว่ามันมีมีการเปลี่ยนเสียง singen sang gesungen นะ ถ้าเป็นฝรั่งเนาะฝรั่งเข้าโบสถ์ร้องเพลงทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเนาะ sing singen singen sang gesungen โอเคกระโดดก็ทำทุกวันไหมกระโดดก็ไม่ได้ทำทุกวันนะ springen sprang gesprungen แต่ก็คืออยู่ในชีวิตประจำวันโอเคอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างนี้เป็นต้น so also ไปทบทวนกันดูนะ ว่ามีแวบอะไรบ้างที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ใช้บ่อยๆและมีการเปลี่ยนเสียงในรากศัพท์นะครับ ในรากศัพท์ เปิดไฟตรงไหนดี หน้ามองไม่ชัดเลย ตรงนี้แล้วกัน Ein bisschen besser โอเค so ตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน เจ็ด คน สวัสดีครับ เจ็ด คนนี้สุดยอดเลยมาไลฟ์ทันด้วย ไลฟ์แบบ spontan นะครับ โดยไม่ได้ตระเตรียมล่วงหน้าสำหรับวันนี้ครูต้องรีบไปก่อนแล้วนะครับ มีกิจกรรมต้องทำขอบคุณมากครับที่ติดตามไลฟ์สดกันเห็นเห็นเป็นเป็นตัวเป็นเป็นกันตรงนี้นะครับ ถึงแล้วด้วยจอดรถแล้วด้วยนะ Ich habe schon das Auto geparkt นะครับ Ich bin gerade im Parkhaus ตอนนี้นะครับ so สวัสดีครับ บ๊ายบาย และอนาคตไม่แน่นะ ว่างๆ ถ้าครูขับรถไม่แน่อาจจะมีไลฟ์อย่างนี้อีกนะครับ ได้ความรู้ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ so จบท้ายแถมร้องเพลงให้อยากจะให้ร้องเพลงกันได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเรียนภาษาเยอรมันใหม่ๆนะครับ เพราะว่าพยัญชนะมันออกเสียงไม่เหมือนภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวเราลากันนะครับ เดี๋ยวครูร้องเพลงให้ฟังนะครับ A B C นะครับอ่ะร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ลากันตรงนี้เลยเนาะ eins zwei drei A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y und Z und Z und Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y und Z und Z und Z. Alles klar. Auf Wiedersehen แล้วเจอกันใหม่นะครับ Auf Wiedersehen. Tschüss.